เรื่องของการส่งออกนะครับหลายคนก็มีการปรับประเมินตัวเลขประมาณการแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทิศทางการส่งออกไทยในปีนี้ตัวเลขไม่ค่อยจะสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับล่าสุดเนี่ยนะธนาคารกสิกรไทยเขาประเมินนะครับว่าอาจจะติดลบ ร้อยละสองนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญครับ ผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนธนาคารกสิกรไทยนะครับคุณกอบสิทธิ์ศิลปชัยนะครับบอกว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสสามนะครับคาดว่าน่าจะขยายตัวร้อยละสามนะฮะปัจจัยบวกนะครับก็มาจากสถานการณ์ภัยแล้งที่เริ่มดีขึ้นคลี่คลายไปแล้วนะครับฝนเริ่มตกรายได้เกษตรกรก็เริ่มขยับขึ้นขณะที่ภาคการท่องเที่ยวการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญ ก็ส่งผลให้เศรษฐกิจปีนี้มีโอกาสเติบโตประมาณร้อยละสามแต่ว่ายังกังวลอยู่นะครับเรื่องของการส่งออกที่ได้รับการชะลอตัวลงจากผลกระทบทางเศรษฐกิจโลก แล้วก็ผลกระทบจากกรณีที่อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปหรือว่า Brexit นะครับก็อาจจะทำให้การปรับเป้าการส่งออกจากเดิมเนี่ยนะฮะที่คาดกันว่าอาจจะไม่ขยายตัวเลยหรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจะเปลี่ยนเป็นหดตัวติดลบเนี่ยฮะเป็นร้อยละสองนะฮะติดลบร้อยละสองแล้วก็ต้องติดตามดูนะครับว่าการเจรจาระหว่าง อี ยู กับอังกฤษจะออกมาในรูปแบบใดถ้าการเจรจายืดเยื้อก็จะส่งผลกระทบกับการส่งออกของไทยให้ชะลอตัวลงได้อีกนะครับ ส่วนปัจจัยเสี่ยงในประเทศครับต้องจับตาผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งหากผ่านก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ครับไปฟังเสียงกันดูฮะ
แต่ยังคงไม่ถึงถึงว่าเดี๋ยวถ้าผ่านแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันจะ วิ่งมาทันทีนะครับแต่ผมคิดว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นว่ามันมีการคว่ำบาตรที่ไม่เป็นทางการเนี่ยภาวะตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะคลี่คลายขึ้นก็น่าจะเห็นที่เราพูดถึงว่าทำไมเรื่องของการสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เปลี่ยนเรื่องของ rating ที่เราเป็น tier สามมาเป็น tier สองเนี่ยผมว่ากระแสตรงนั้นน่าจะดีขึ้นนะครับเรื่องของ yellow card อะไรที่ทาง อี ยู ให้เนี่ยก็อาจจะคลี่คลายลงไปนะครับก็น่าจะทำให้การผ่อนคลายในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยไปปรับในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ส่วนมุมมองเรื่องของเงินบาทนะฮะค่าเงินบาทช่วงสิ้นปีนะครับคุณกอบสิทธิ์บอกว่าก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ระดับสัก สามสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็คาดว่าจะมีกระแสเงินไหลเข้ามาเป็นเงินทุนต่างชาติระยะสั้นนะครับเข้ามาเก็งกำไรในตลาดพันธบัตรแล้วก็ตลาดหุ้นไทยก็เป็นผลมาจากการที่บรรดาธนาคารกลางหลายประเทศนะครับเขาประกาศใช้นโยบายอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองนะครับคุณกอบสิทธิ์ยังมองว่าน่าจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเองจะมีการส่งสัญญาณไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ